โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับ ฉลอง สามพัน sub นะครับ แล้วก็ประกอบกับตอนนี้เราก้าวเข้าสู่ปีใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็เลยอยากมาทำคลิปนะครับ จริงๆผมโพสต์ไปในชุมชนนะครับ ว่า ฉลอง สามพัน sub เนี่ย อยากทำ Q-A นะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยมีคำถามอะไรอยากถามก็ให้ถามเข้ามานะครับ ทีนี้ผมก็ได้คำถามมาสองคำถามนะครับ ก็จะมาตอบใน คลิปนี้นะครับโอเค เราไปดูคำถามที่หนึ่งนะครับ คำถามที่หนึ่งก็คือจากคุณเดอะวันนะครับ พอดีผมเอาตัวแคปชั่นตัวนี้มาเนี่ย ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ ก็ขอเอ่ย เอ่ยนามนิดนึงนะครับ ก็คุณเดอะวันถามมาว่าพี่มีกีตาร์กี่ตัวและชอบตัวไหนที่สุดนะครับ ผมก็เลย นำภาพมาแล้วนะครับ ตอนนี้กีตาร์มีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ คือเป็นกีตาร์ไฟฟ้า สาม ตัวแล้วก็โปร่งหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น Schecter นะครับ ซี วัน เอ ที เอ็กซ์ นะครับ หรือน้องกระลืม ตัวนี้เป็นตัวที่สร้างช่องขึ้นมาเลยนะครับ จากคลิปแรกที่ลงในช่องก็คือสอน โซโล่เพลง แดงกับเขียวนะครับ ของไททศมิตรนะครับ ก็น้องกระลืมเนี่ยเป็นตัวที่ พาให้กำเนิดช่องนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ในหลายๆคลิปในช่วงแรกๆนะครับ ก็จะเป็นน้องกระลืมล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ อันนี้ก็สมาชิกล่าสุดนะครับ โอเค อันนี้คือ น้องบักหักนะครับ ก็จะเป็น Ibanez อาร์ จี สองห้าห้าศูนย์ แซด นะครับ ผมเพิ่งทำคลิปตำนานความฝันร่วม ยี่สิบ ปีไปไม่นานนี้นะครับ ว่าทำไมเป็นที่มาที่ไปของเจ้า Ibanez อาร์ จี สองห้าห้าศูนย์ ตัวนี้จะน้องบักหักนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวนึง อ่า นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น น้องแคทนิสนะครับ กีตาร์โปรเจกต์ ก็คือเป็นกีตาร์เซลเดอร์นะครับ เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น แต่ว่าไม่ได้ผลิตที่ญี่ปุ่นนะนะครับ เป็นกีตาร์ที่ถูกผลิตในจีน แล้วก็นำเข้าไปขายที่ญี่ปุ่นนะครับ ประมาณว่าเป็นแบรนด์ที่ร้านเครื่องดนตรีที่นั่นนะทำขายสำหรับนักดนตรีราคาไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นโปรเจกต์เพราะว่า ค่าตัวน้องที่ซื้อมาเนี่ย ได้มาจากเงินก้อนแรกในการทำช่องช่องนี้นะครับ ผมเลยตั้งใจ ซื้อกีตาร์มาหนึ่งตัว แล้วก็เอามา modify นะครับ ทุกอย่างเดี๋ยวผมเปลี่ยนมาทุกส่วนนะครับ ก็ เพื่อเป็นความรู้นะครับ แล้วก็ทำคอนเทนต์สำหรับช่องนี้โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนึ่งตัวที่ยังไงก็ไม่ขายนะครับ แล้วน้องก็ลืมด้วยนะครับ โอเค ก็เพราะว่ามันมีประวัติกับช่องนี้นะครับ โอเค ทีนี้คำถามที่ว่าชอบตัวไหนที่สุดเนี่ย ชอบเล่นตัวไหนที่สุดอ่ะ จริงๆผมต้องบอกว่าผมถนัด Ibanez มากที่สุดนะครับ ถ้าให้เลือกหนึ่งตัวผมก็เลือกหยิบ Ibanez นะ เพราะว่าหนึ่งคือสรีระต่างๆเนี่ย มันกึ่งๆ Strat จริงผมถนัด body ทรง Strat มากที่สุดนะครับ ถ้านับ body อย่างเดียวอาจจะถนัด น้องแคทนิส นะครับ เพราะว่าสรีระมันใช่ที่สุด แต่ว่าเออ บักหักเนี่ยหรือ Ibanez นะครับ จะเป็น Strat แบบ modern แล้วนะครับ แล้วก็มีคันยงคันโยกเนี่ย แล้วก็มี contour ตรงไหล่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ sound ครับ sound ผมชอบ Ibanez มากๆนะครับ ไม่ แบบว่าอะไรแผดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พุ่งๆอะไรเงี้ยนะครับ ประกอบกับความชื่นชอบในแบรนด์เป็นทุนเดิมอะไรอย่างเงี้ย คอบางๆกว้างๆมันเล่นง่ายไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ตั้งสายได้ต่ำมากนะครับ อันนี้ผม ชื่นชอบนะครับ แล้วก็มี single coil ตัวกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตอนนี้ให้เลือกหนึ่งตัวก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ Ibanez นะครับ ที่ชอบเล่นที่สุดเล่นทุกวันเลยนะครับ ตอนนี้ ก็ใครยังไงก็ติดตามคลิปได้นะครับ ที่ผมเพิ่งลงไปก็คือตามความฝันร่วม ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะ น้องกระลืมอ่ะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมถนัดมากๆนะครับ แต่ติดตรงนี้ว่าน้องกระลืมจะน้ำหนักตัวเยอะนะครับ แล้วก็ตรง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 แขนนะครับเขาจะไม่ได้ contour มาให้นะครับ เวลาเล่นมันจะตึงๆนิดหนึ่งนะครับ โอเค ก็ไปที่คำถามที่สองนะครับ ก็คือตอนนี้ถนัด Ibanez ที่สุดนะครับ จริงๆต้องบอกว่าพอๆกันแหละ Ibanez กับกระลืมนะครับ แต่กระลืมหลังๆไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะเวลาเล่นซ้อมนานๆมัน ปวดขานะครับ แต่ก็ยังเป็นหนึ่งตัวที่ผม เสียงดีที่สุดที่ผมมี ถ้าให้เลือกไปอัดเสียงหนึ่งตัวเลยหรือว่าเล่นออกงานที่แบบว่าต้องการ sound แน่นๆน่ะ ก็ น้องกระลืมนะครับ โอเคคำถามที่สองนะครับ คุณชีส ซี โอ ทู นะครับ อันนี้ก็เป็นสมาชิกที่ติดตาม channel นี้มาตั้งแต่ต้นๆผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่ยังมี sub ไม่ถึงร้อยอ่ะ เล็กๆน้อยๆเลยนะครับ ตอนแรกๆนะครับ ถามมาว่าแนวเพลงที่ถนัดและ sound ดนตรีแบบไหนที่ชอบนะครับ ก็ แนวที่ถนัดจริงๆอะผมถนัดป๊อปร็อกนะ หรือว่าแนวร็อกอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็อ่า อีกแนวหนึ่งที่ถนัดก็จะเป็นแบบป๊อปป๊อปอะครับ เป็นแบบฟังก์ๆอะไรอย่างเงี้ย มีจังหวะ มี groove หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ชอบเล่นเหมือนกัน แต่ว่าถ้าถ้าเอาสักแนวหนึ่งก็คงเป็นป๊อปร็อกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ sound แบบที่ชอบเนี่ยจะชอบ อ่า sound กีตาร์ที่ไม่ได้หนา มากแบบ Les Paul นะครับ จะชอบประมาณแบบ พุ่งๆเสียงกลางเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะชอบ Ibanez มาก เวลาเล่นโซโล่เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็น sound ที่ ชอบแบบแห้งๆ ไม่ ไม่ต้องถึงกับแน่นมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะประมาณนั้นแหละ ไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันครับ ไม่ชอบเสียงหนามากอะไรอย่างเงี้ย ชอบที่มัน เป็นเสียงพอดีพอดีไม่ต้องกลมมากอะครับ แบบว่าแผดๆ Ibanez อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะ ชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับ โอเค แต่ถ้าเป็น sound Strat หรือว่า sound เสียง clean เนี่ย ก็จะชอบที่เป็นอ่า เสียงกลางเยอะๆ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้แหลมมากอะไรอย่างเงี้ย อืมนะครับ ก็จะชอบแบบนั้นนะครับ โอเค ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับสองคำถามที่เพื่อนๆทำอ่าจากการร่วมกิจกรรม Q-A นะครับ ก็ฉลอง สามพัน sub จนมาถึงวันนี้นะครับ ยังไงก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็ทุก subscribe ทุกการกดไลค์ใดๆก็ตามเนี่ย ที่ทำให้ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ มัน มันได้เติบโตไปนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการ ทำช่องของผมนะครับ ทุกๆวิวทุกๆไลค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งมากๆนะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะพยายามพัฒนาตัวเองนะครับ ตอนนี้ผมก็หันมาพัฒนาตัวเองโดยการฝึกกีตาร์นะครับ ให้มี skill ที่ดีขึ้น มีทักษะที่ดีขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้เอาข้อมูลต่างๆมาแนะนำเพื่อนๆได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่วันนี้เดินทางมาถึง สามพัน sub มันมีความหมายกับผมมากๆนะครับ จาก จากวันแรกที่เป็น sub เป็นศูนย์จนถึงวันนี้ สามพัน sub ผมดีใจมากๆนะครับ ที่ช่องเล็กๆช่องหนึ่งอะมันได้เติบโต แล้วก็สิ่งที่ผมได้ทำอะมันสามารถเป็นประโยชน์ต่อคน อื่นไม่มากก็น้อยนะครับ ผมหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็อะไรที่ผมยังขาดตกบกพร่องก็จะก็จะพยายามพัฒนาตัวเองนะครับ เพื่อให้มีความรู้มากขึ้นนะครับ ที่จะได้มาแนะนำเพื่อนๆ แล้วว่าร่วมแชร์กับเพื่อนๆได้ดีมากกว่านี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบ นะครับ ผมตั้งเป้าว่าจะพัฒนาตัวเองไป ทุกๆปีนะครับ ในทักษะการเล่นเอยอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเงินที่จะ อัพอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คอนเทนต์เรื่องการรีวิวมันเลยจะไม่มีนะครับ ก็จะ เน้นไปที่การลงทุนด้วยความรู้นี่แหละที่เรามีนะครับ ก็คือการพัฒนาทักษะตัวเองนี่แบบ ที่เราสามารถทำมันได้อยู่ที่บ้านเลยก็ขอให้ทุกคนหมั่นฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังพัฒนาตัวเองอยู่ในการเล่นกีตาร์หรือใดๆก็ตามเนี่ยขอให้ มีความตั้งใจนะครับ แล้วก็ความอดทนนะครับ มันจะทำให้ทุกคนสามารถบรรลุเป้าหมายแล้วก็ฝึกไปพร้อมๆกันนะครับ เราจะเก่งไปด้วยกัน แล้วก็ใครที่มีเป้าหมายในปีนี้จะทำอะไรหรือว่าอยากได้กีตาร์รุ่นใด เอฟเฟกต์รุ่นใด ตู้แอมป์รุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้สามารถคว้ามันมาได้นะครับ หลังจากปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ ตามความฝัน ยี่สิบ ปีของผมมาได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีความสุขมากนะ แล้วก็ ใช้ฝึกเล่นจริงจังมากๆนะครับ น้องบักหาก The Ibanez อาร์ จี สองห้าศูนย์ นะครับ ยังไงก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผมจะพยายามอัปเดตอะไรต่างๆเข้าไปนะครับ ยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ